สวัสดีค่ะ วันนี้พามาย่างเลาะตลาดนาหว้า แม่ค้าก็หลายหลาย ของก็หลายแม่ค้าก็หลายค่ะ ของบ้านบ้านก็หลาย ผลไม้ก็หลายจ้า แม่ค้าเพิ่งเข้ามาก็มี หอมปลาแดกข้างใน
อย่านางอยู่เหียนบื้อไง
อืม หน่อไม้ก็มีแต่งามงาม หน่อไม้เห็ด เห็ดกระด้าง ดักแด้ จานจักบาทนี่ค่ะ
ห้าสิบดักแด้แมลงก็ห้าสิบผักหวานนอกเลี่ยยอดยอดเละดอก
อืม
รวมก็มี
ดักแด้ ผักหวาน หน่อไม้ แมงจีซอนก็มี ฮวกก็มีเด้อจ้า เห็นแล้วแนวอยากได้บักมอน
มันต้องมาฮอด หน้าโรงเรียนวับเข้าโรง โค้งมาวับเข้าเนื้อโรงเรียนนี่
ป๊าด อันจักบาทนี่ค่ะ
รถสวนมา เก้าบาท สาวบาทค่ะ
ซาวบาทว่าติ เอาอันหนึ่งแหน่ บักมอนจ้า บักมอน บักหม่อน ลูกหม่อนนี่เนาะ
มัมเบอรี่
เออ มักกิน โอ้ ฟังพู้นมีเสียงเพลง
เป็นแรกเป็นหัวนั่นเหรอหัวเลยประเด็นแบบ ใส่ใจเลย
ซื้อเอาเนื้อกันจ้า เดี๋ยวเลือกเอาเนื้อกัน อันนี้โลกี่บาทคะ
นี่ร้อยแปดสิบ
ยังมีเสียงเพลงมันจ้า เสียงเพลงเยอะเหลือเกิน แม่ค้าของลงมาทันได้หมดอยู่จ้า มันเพิ่งบ่ายสามโมงกว่า
จบเลยไหมครับ เอาไก่มาให้ป๊าป๊าค่ะป๊าป๊าถึงให้ค่ะ ไม่ได้เลยครับ
ได้เนื้องัวสองกิโลเอาไปเฮ็ดแห้งจ้า ย่างเลาะก่อน
สามห่อห้าสิบได้นะกุ้งสดห้าสิบเดี๋ยวได้เลยจ้า ห้ายี่สิบ
บ่ไปฟังเสื้อผ้าเด้อจ้า เข้าเจ้าเปิดเพลง สวัสดีค่ะ <laughs> แม่น เออ
ขอโทษนะครับ
จักรจันทร์เจ้ามันบินไป
เท่าไหร่ครับ ร้อยหนึ่งที่เท่าไหร่ครับสามสิบขีดละสี่สิบสามสิบร้อยครับผม